แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
แม่เดี๋ยวรันช่วยหั่นมา
แม่คะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันไหมคะ ว่าภายใน1 นาทีเนี่ย แม่จะทำก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชาม หรือว่า1 นาทีน้อยไปไหมคะ หรือจะ2 นาทีดีคะ
ฉันว่าก่อนจะทำคอนเทนต์นะแกมาเคลียร์กับฉันก่อนไหม แกไปทำอะไรยี่หวาเขาฮะ
ทำไมเหรอคะ เขามาฟ้องอะไรแม่เหรอคะ
ฟ้องสิไม่ฟ้องฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะไหนจะเรื่องตอบไลน์แทนรัน แคปหน้าจอไปประจานแล้วก็ห้ามไม่ให้รันไปหาเขาอีกแกมีสิทธิ์อะไรไปทำอย่างนั้นฮะ
ก็สิทธิ์ที่หนูเป็นแฟนปัจจุบันยังไงล่ะคะ หนูต้องถามกลับมากกว่าว่าพี่หวามีสิทธิ์อะไร อ๋อ อย่าบอกนะคะ ว่าสิทธิ์แฟนเก่า แฟนเก่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นค่ะ นอกจากอยู่เฉยๆ
แกนั่นแหละไม่มีสิทธิ์ คบกันได้ยังไม่ถึงปีเลย แต่กับยี่หวาเนี่ยเขาเล่นกันตั้งแต่เขาคลานกันอยู่เลย อยู่โรงเรียนประถมก็อยู่โรงเรียนเดียวกันเช้าฉันต้องฝากพ่อยี่หวาไปส่งเย็นต้องฝากเขารับกลับมา บ้านฉันกับบ้านยี่หวานี่แทบจะเป็นญาติกันอยู่แล้วนะแค่รันไปช่วยซ่อมนั่นซ่อมนี่หน่อยเนี่ย มันทำไมฮะ
แม่
แม่คะ นี่แม่ยังดูไม่ออกอีกเหรอคะ พฤติกรรมพี่เขาแต่ละอย่างเนี่ย มันส่อเจตนาโคตรจะชัดเลยนะแม่ ถ้าแม่ยังดูไม่ออกแบบเนี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
ก็ไม่ต้องพูด แล้วถ้ารันกับยี่หวาเขาจะติดต่อกันแกก็ไม่ต้องยุ่ง
หนูต้องยุ่งค่ะ เพราะว่ารันเป็นแฟนหนู
รันก็ลูกกูเหมือนกันแหละ
แต่นี่มันเรื่องระหว่างแฟนค่ะ แม่ไม่เกี่ยว
อีเกร
เริ่มอยากพายกับหนูแล้วนะคะแม่
ไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่กูไม่ใช่แม่มึง
แม่
ได้ค่ะ อีต้อย
เฮ้ยเกต
อีเด็กเด็ก
เฮ้ยแม่
ยิงมาดิ
ใจเย็น ใจเย็นนะครับ
ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่
เกต พอแล้วเกต
มึงเนี่ยกูรุ่นแม่มึงแล้วนะ
รุ่นแม่เรายังไงอะรุ่นแม่ยังคิดไม่ได้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแก่กะโหลกกะลาค่ะ
อีเกรมีเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่มึงกัดลิ้นตายเพราะมีลูกอย่างมึงนี่แหละไอ้โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยความดันจะขึ้นโอ๊ยโอ๊ย มองอะไรกันเล่า ไปหายาดมมา จะเป็นลมอยู่แล้ว เย็นอะไรหามาเลยยาดมโอ๊ยโอ๊ย
หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทาน